สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้จะมารีวิวและให้ชมบอนสีที่มีเสน่ห์อีก ต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับเป็นบอน มีอยู่ทั่วไปนะครับแต่ว่าใครจะเลี้ยงได้สวยนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละบุคคลนะครับผม บอนสีปีกกินรีนั้นถ้าเราเลี้ยงได้เต็มฟอร์มนะครับใบเพิ่นก็จะมีลวดลายที่สวยและก็จะลายชัดเจนนะครับผมเนาะมีรายละเอียดที่เปล่งประกายออกมานะครับผม นี่ครับขอบใบเพิ่นก็จะมีลาย ออกสวยแบบนี้นะครับผมท่าน นี่คือยอดใหม่ของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะมีสีชมพูที่เปล่งประกายออกมานะครับผมซึ่งบอนตัวนี้นะครับผมเป็นบอนที่ ชอบแสงแดดพอสมควรนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นบอนใบหนา หลายคนนั้นอาจจะเลี้ยงไม่โตนะครับผมเนาะบางครั้งต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับผมที่จะได้ฟอร์มขนาดนี้นะครับผม บอนตัวนี้นะครับผมบางครั้งนะครับเขาก็จะ ยาวออกมาเฉยๆนะครับไม่มีลายนะครับผมนี่คือการกาย ลักษณะของสะดือเพิ่นนะครับผมบางครั้งก็จะแนบออกมาแบบนี้นะครับผมทุกท่าน แล้วก็จะเรียวยาวออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์นะครับผมเนาะเพิ่นจะมีขอบ นี่ครับเป็นจุดขาวๆลายออกมาแบบนี้นะครับผมทุกท่าน นี่เป็นลักษณะเหมือน ปีกของนารีนั่นเองนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ซึ่งเวลาเต็มฟอร์มนะครับถึงจะ ชัดและก็สวยแบบนี้นะครับผม นี่ครับต้นนี้นะครับ ไปดูต้นเวลาเขาเล็กๆกันนะครับผม นี่คือต้นเล็กๆเขานะครับผมที่ผมทำการขยายพันธุ์โดยการยกยอดไว้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมงอกขึ้นมาเต็มเลยนะครับผม นี่ครับ บางใบนะครับผมมันก็จะเรียวยาวตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะครับผม แต่บางใบนั้นมันก็จะเป็นทรงมนๆนะครับผมนี่ครับเป็นทรงมนๆอย่างนี้นะครับตรงนี้คือส่วนยอดของเขานะครับผมเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของติ่งเสื้อเหลียงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นใบเรียวยาวออกมาอย่างนี้นะครับผมมันก็จะเรียกว่าปีกกินนารีนะครับผม ทรงอย่างนี้นะครับผมเมื่อตอนยังเล็กๆนะครับมันก็จะมีลายขาวๆอย่างนี้เพิ่นเรียกทรงใบโพนะครับผมเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นทรงใบยาวนะครับก็จะเรียว นี่ครับเป็นขอบออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน เป็นไม้ที่มีความสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์และก็โตช้าพอสมควรนะครับผม กระถางนี้มีสี่ห้าต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าก็ได้ใบที่ดกนะครับก็เลยเป็นพุ่มฟอร์มที่สวยนะครับ นี่บางใบของเขานะครับผมก็จะมีสะดือที่แนบออกมาอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ แล้วก็ลายขึ้นนะครับผม นี่ครับถ้าใคร เลี้ยงในร่มมากนะครับเส้นตรงนี้นะครับผมเนาะที่เป็นเส้นเหมือนเส้นเลือดนะครับผมทุกท่านจะโบชัดนะครับผมแต่ว่าถ้าใครรู้เทคนิคนะครับผมก็ให้โดนแดดนะครับผมเนาะ ใบเพิ่นก็จะหนาขึ้นและเส้นเรานี่นะครับผมก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะ บางคนก็เลี้ยงบ่สวยก็มีนะครับผมเนาะก็เลยมาบอกนะครับผมเพื่อเป็นเคล็ดลับ ให้ไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับผม ซึ่งบางครั้งนะครับผมเนาะเป็นงอๆขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นโค้งๆนะครับงอขึ้นแบบนี้นะครับผมทุกท่าน ซึ่งถ้าใครเลี้ยงถึง ขั้นเต็มฟอร์มแล้วนะครับผมเนาะก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับผมสำหรับบอนสีปีกกินรีนะครับผมถ้าเราอยากให้แตกกอนะครับผมท่านใดที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับก็ ยกยอดไว้ก็ได้นะครับผมทุกท่านเพราะว่าบอนตัวนี้นะครับ บอกตรงเลยนะครับผมเนาะแตกกอช้าพอสมควรนะครับผมทุกท่าน นี่ครับถ้าเรายกยอดแล้วค่อย ไปชำรวมกันไว้นะครับผมทุกท่านก็จะได้กอ ที่อลังการในวันข้างหน้านะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นการขยายพันธุ์ทางสวนผมโดยตรงเลยนะครับผม นี่ครับโดยหนึ่งหัวนะครับจะเฉลี่ยอยู่ประมาณห้าต้นขึ้นไปนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับมีประมาณ เจ็ดแปด ต้นเลยนะครับผมสำหรับหัวเดียวนะครับผม ฉะนั้นใครอยากเลี้ยงปีกกินรีให้สวยหรือว่าให้โตนะครับผมเราก็ปรุงดินดีๆแล้วก็ให้เจอแสงให้น้ำสม่ำเสมอนะครับผมเพื่อนก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทุกท่าน ซึ่ง ถ้าใครเลี้ยงถูกวิธีนะครับผมก็บอนสีกับโบเมนเรื่องยากนะครับผมถ้าเลี้ยงผิดวิธี นั่นก็แสดงว่าใบเพิ่นจะพัดไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือแค่ ใบสองใบเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านใบจะบดกนะครับผมทุกท่านฉะนั้นใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับก็นำไปปรับใช้ได้นะครับผมสำหรับสูตร แบบธรรมชาติอิงธรรมชาตินั่นเองนะครับผมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ